โอ้ย
เว้าให้คนน่ะเป็นที่หนึ่ง
อะ
เว้าให้คนคักเนาะ
เอาอีหลีตะเนาะ
เมื่อนี้เปิดวงสาวน้อยแล้วก็จะมีเปิดวงเจซีน้ำ
ครับ
เจซีก็เปิดวงคือกัน
เอาเจซี่กับมือนี่แม่นบ่ครับ
แมนค่ะวันที่ 20 เหมือนกันนะคะเจซีสาเกตนครศิลป์
สาเกตนครศิลป์นะครับส่งกำลังใจหาทุกๆวงเด้อนะครับที่เปิดฤดูกาลอย่าลืมนะครับวันที่
ค่ะ
27 นะครับกันยายนนี้นะครับหมอลำอลังการโชว์เปิดวงยุทธีสนามตลาดนัดคลองถมบัญจีนอำเภอกูแก้วนะครับพี่น้องครับแล้วก็วันที่3นะครับเปิดวงใหญ่นะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่
ค่ะ
6 ที่สนามสื่อนกกินเบิร์ด
เอาไปอย่างคือบางสันค่ะ
เหมารถตู้มาจากกรุงเทพบุรเนาะ
มาตอนเดี๋ยวนี้รีสอร์ทเต็มแล้วเด้
แม่ ครับผม
รีสอร์ทแถวกู้แก้วนี่เต็มแล้วเพราะว่าวันที่27นี่พี่น้องทางไกลสิลังมาหลายได้ล่ะ
ครับ
ยั่งห้องหนึ่ง
ห้องใด
หอคอย
เอาเฮียนไม่ใช่ไฟเนี่ยก็สิแอมไปถ่าปีหน้าสิแอมไปถ่าจักสองห้องอยู่ดอก
บ่เพ่เราขึ้นละ350 บาท
เอา มากันหลายๆค่ะพี่น้องขาวันที่ 27รับรองว่ามวล
ครับ
โอ้ย มุกก็ยังไปเงินต่อค่าซาว่ามุกจะปี36คุณ
อีปอบมันก็เป็นมุกคือเก่าล่ะ
บ่เคยระบาดจังสีจังเทีย
แมนไม่เห็นละวาสี่เนี่ยอยากเห็นละวาจังสี่แหม
มุก
ไม่ได้เห็นละวากันเลยเพราะได้ เปิดอะ
มุกมันก็คือมุกกันละมันเก่าไปมันก็เป็นมุกอยู่บ้านนั่งคำมันจะเป็นอันอื่นเป็นไปบ่ได้อีห่า
อย่ามาบอกเด้อกู
หากเพียงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรดูดีเสมอมาคือเก่ามีเดอะมิวสิคลบ่มีเดอะมิวสิคลมีแต่คอนเสิร์ตมียังกับสร้างพี่น้องก็ยัง ติดตามพี่น้องก็ยังให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามาแล้วนะครับนกส่วนพี่น้องที่บ่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับพี่น้องที่ติดตามมาตลอดละฮันลังไลกับบ่ได้เข้าฮันลังไลกับเขาเพราะว่าพวกเขากะไล่บ่อยๆนะครับพี่น้องครับไล่บ่อยๆนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องพ่อได้ค่าน้ำค่าไฟในช่วงปิดฤดูกาลของพวกเฮานะครับผมพี่น้อง
ครับ แมนครับ ครับก็เลยยากจักหน่อยพร้อมกับ
แมน
การเตรียมอุปกรณ์การแสดงยังทุกอันทุกอ่ย่างนะครับมันบ่ได้เป็นการเตรียมแค่วงเดียว
ใช ครับแมนครับ แมนครับ
มันเป็นการเตรียมสองวงนะครับก็หนักแน่พอ
ค่ะ
นักแน่
สมควรแต่เฮาก็สู้เอาพอได้เฮ็ดมาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ <laughs> โชคดีที่มี บอสหนูมีผู้จัดการใหญ่ได้แบ่งภาระกันนะครับหันแมนมีนกพงศกรผู้เดียวผมอยากผมนั่งไห้อยู่ <laughs> ทั้งนี้กำลังลั่นคอนเสิร์ตอยู่ทั้งบุญที่ซ้อมหมอลำขี่ไปเบิ้งทั้งบุญซ้อมหมอลำทั้งนี้โทษน้ำมาลองเพลงมาดิ
เออ เออเฮ็ดดีเนาะ
วนไป วนไปวนมาพอดีเห็นเห็นกำนันแพ้เห็นบอสหนูเห็นผู้จัดการใหญ่นางเบิ้งน้องๆทั้งอลังการโชว์กับอุ่นใจขึ้นกับแบ่งหน้าที่กันพี่น้องครับรอเบิ้งว่าสิออกมาเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าโดยราคาจ้าง
ครับ
230,000 บาทพี่น้องครับ
ครับ
ความคาดหวังของพี่น้องก็อย่าไปตั้งเป้าไว้แบบหมอลำ350,000ได้พี่น้องเด้อพี่น้องอย่าเอามาเปรียบเทียบกับหมอลำเสียงวิหกเป็นหยังบอกว่าหมอลำอลังการโชว์คือบ่อลังการทอหมอลำเสียงวิหก
ครับ อ่า ครับ
คือบ่เป็นแบบเสียงวิหกนะครับเสียงวิหกเป็นหมอลำ จ้าง350,000นะครับแต่ว่าหมอลำอลังการโชว์จ้าง203,000 ห่างกันเท่าใดแม่
ครับ ครับ โอ้
แสนกว่าบาท
ห่างกันแสนกว่าพอแล้ว
<laughs> แต่ละมิฉะนั้นพี่น้องเบื้องแล้วนะครับถ้าได้มีโอกาสได้มาชมพี่น้องก็ขอให้พี่น้องบ่ต้องตั้งความหวังมากมายแต่ว่าให้เปิดใจให้กับหมอลำน้องใหม่อลังการโชว์นำแน่นะครับซื้อเป็นหยังก็ต้องเป็นอลังการโชว์
ครับ ซื้อเพียงคือเป็นอลังการโชว์บอกพี่น้องเนี่ย
แมน เพราะว่าวงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรอลังการโชว์พี่น้องกันที่คุ้นเคยกันดี
ครับ
คุ้นหูกันดีเพราะว่า เขาเอื่นว่า สิวสิไม่เจอกับว่าแม่ <laughs> ยังก็เขาเอื่นว่ายังก็แม่
เป็นชื่อของครูผู้สอนโชว์
สับร่องสับร่อง
เขาเอื่นว่าเป็นซื้อของครูเบลอลังการโชว์
ค่ะ
เป็นชื่อของครูผู้สอนโชว์นะ
แต่ว่าปีหน้าสิตั้งอีกวงหนึ่งค่ะ
วงใดล่ะบาดนี้
ว่องอย่าง
หมอลำค่าแต่นอนสักกุณาพ่อนนาดังเฮียน
เอาปาด
เฮ็ดดีแท้มื้อนี้
บืด
มันสะอ่อนค่ะสะอ่อนแน่แต่
เห็นลูกใส่หรอพ่อก็อย่าใส่น้ำถาบานี่
ว้า
โอ้
สิมาอยากใส่อย่างน้ำลูก
ใส่สุดเอาสิเข้าไปคือมาเป็นสาวครับแก
เดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องๆเว้าเบิดแล้วอันให้น้องๆไปเตรียมตัว
ครับ
ขึ้นคอนเสิร์ตในช่วง กลุ่มปิด
แมนครับ
เนาะที่ไม่ได้ยืนเหนื่อยเด้อล่ะเนาะเชิญค่ะเดี๋ยวทางนี้แม่สิจัดการเอง
เอาไปแล้วป่ะแม่ ไปแล้ว
เจ้าสิไปยังนี่
ไปแล้วป่ะใหญ่
ไปใส่มงกุฎ
ใส่มงกุฎโอเค
ค่ะเอาเลยค่ะ
เดี๋ยว